นับจากวันแรกของการบรรจุเข้ารับราชการ ในหน่วยงานที่ดูแลผู้ด้อย พลาด และขาดโอกาสทางการศึกษา พี่สาวและพี่ชายชาวกศน.ได้พบผ่านกับเส้นทางทั้งที่ราบเรียบและขรุขระทุรกันดาร ผ่านร้อน ฝน หนาวเย็น ทุกข์สุขหลากหลาย มีทั้งความเจ็บปวดผิดหวัง สมหวัง มีรอยยิ้ม และน้ำตา ฝ่าคลื่นลม แดดและพายุครั้งแล้วครั้งเล่า บนนาวาชีวิต จนกระทั่งวันนี้ วันที่พี่สาวพี่ชาย สายเลือดกศน.สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ มาถึงวันเกษียณอายุราชการได้อย่างภาคภูมิ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีผู้บริหาร ข้าราชการและบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.ทั้งข้าราชการพลเรือนสามัญ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด ผู้อำนวยการสถานศึกษาขึ้นตรง ผู้อำนวยการสถานศึกษา กศน.อำเภอและเขต ศึกษานิเทศ บุคลากรทางการศึกษาอื่น ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ถึงวาระแห่งการเกษียณอายุราชการรวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสี่ คน ความรักความผูกพันและมิตรภาพที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของการทำงาน ระหว่างพี่น้องกศน.คือความทรงจำอันทรงคุณค่า ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด ล้วนมีความสำคัญในตนเอง เปรียบเสมือนนิ้วทั้งห้าที่มีหน้าที่เป็นของตนเอง หากขาดนิ้วใดนิ้วหนึ่ง อาจขาดความสมดุลในการทำงานได้ หลังจากทุ่มเทเสียสละทำงานเพื่อประโยชน์ของทางราชการ หลายท่านทำงานแบบไม่คิดชีวิต และเป็นฟันเฟืองสำคัญ ในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตมาโดยตลอด วันนี้ถึงวาระที่เป็นเงื่อนไขของทางราชการ ที่จะได้ถอดและผ่อนคลายจากหัวโขนที่ต้องแบกรับรวมถึงภาระอันหนักอึ้ง การเกษียณอายุราชการจึงเป็นการเดินทางถึงที่หมายอย่างสง่างามของผู้ที่เรียกตนเองว่าข้าของแผ่นดิน เพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญ เรียนรู้บทบาทและสังคมแบบใหม่ เรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพกายใจ เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังเกษียณ
ฉัน รู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน